สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับวันนี้เอามา แบ่งปันแล้วนะครับ หลังจากที่หลายๆท่านก็ถามมาทำไมไม่ให้ รายละเอียดนะครับเนื่องจากว่ารถ รถ คันนี้นะครับก็เพิ่งล้างเสร็จนะครับนี่ ในเล่มสีเขียวนะครับ ทะเบียนยโสธร นี่ครับ ฟังเสียงไหมครับ นี่ครับ ภาษีไม่ต้องพูดถึงครับหกเก้าครับ มีนาครับ ครับ ประตูสแตนเลสนะมือจับ ข้างในนะครับข้างใน ดูครับ จะบอกว่าสวยไหมให้พิจารณาตามรูปนะครับ เนาะ รถปีสามแปดนะครับ ได้ขนาดนี้ถือว่าโอ้โหนะครับทุกท่าน นี่นะครับ ก็จะมีรอยครับ เล็กๆน้อยๆตาม อายุการใช้งานนะครับ เนาะ เป็นเบาะ กำมะหยี่นะครับ แถมแถมตัวนู้นด้วยนะครับแถมราวตากผ้าให้ด้วยนะครับ นะครับ พวงมาลัยทรงกลมนะครับไม่ใช่ทรงเหลี่ยมนะครับตัวนี้ปีสามแปดนะพวงมาลัย power เครื่อง สองพันห้า ฟิล์ม นะมีฟิล์มตัวนี้ด้วยครับ กันแดดสองนะครับเป็นฟิล์มสอง สองอย่างนะครับนี่สอง สองไซส์เนาะ นะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะทุกท่านนี่ นี่ครับ ดูพรมครับดูพรม แล้วก็มันก็จะมี รอยครับ นี่ครับ อันนี้ไปซักก็น่าจะออกนะครับ เนาะ อันนี้ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี เอาไปนะครับ ไปเขาเรียกว่าเอาไป ต่อเติมอีกทีหนึ่งส่วนหัวหมอนนะครับหัวหมอนผมถอดออกนะครับ มีสองข้างนะครับมีสองข้าง ก็อยู่ครับอยู่นะเก็บไว้อยู่นะครับพอดีทำเป็นรถนอนก็เลยเอานะครับลองพับเบาะลองดูนะครับนี่ นะครับข้างหลังก็ เก็บสัมภาระได้เยอะนะครับ นะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ ด้านหลังครับ นี่ครับ Cameo ครับสีเขียวนะครับ กันชนเลี่ยมเลยนะครับกันชนนะครับไม่มีรอยนะครับ ก็จะมีลูกยางนิดๆหน่อยๆครับ เนาะ ตามอายุการใช้งาน โชค โชคยังดีนะครับ นะครับ นี่ มาดูตรงนี้นะครับ นี่ครับมีลำโพงหกคูณเก้า แต่ตอนนี้ เครื่องเสียงไม่ได้ต่อนะครับทุกท่านไม่ได้ต่อ แต่มีเครื่องเสียงนะครับ พอได้ฟังอยู่ ก็เอาไปต่อเองนะครับหลายท่านผมโพสต์ตอนแรกว่า จะเก็บไว้ใช้นะครับ เผื่อมีคนสนใจนะครับก็เลยเอามาทำคลิปนะครับว่าจะ แบ่งกันนะครับสมบัติผัดกันชมนะครับทุกท่าน อันนี้ก็จะมีรอยนะครับบอกไปก่อนนะครับมีรอยนะครับ ไม่หมกเม็ดนะครับมีรอยนะครับ พวงมาลัย ไม่สามแสน สามแสนเจ็ดนะครับ ลำโพงเดิมๆยังเหลือนะครับ เครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงนี่ น่าจะสายหลุดครับ หลังคาก็ประมาณนี้ครับ ก็มีรอย นิดๆหน่อยๆครับ เนาะมือจับยังอยู่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ ดูพรมครับสะอาดนะครับ พรมสะอาด อันนี้ใช้ใบเตยมา เอ่อไม่ให้มันมีกลิ่นในรถนะครับ เดี๋ยวไปดู ไปดูเครื่องนะครับไปดูเครื่องนะครับ มามาดูเครื่องกันนะครับเครื่องเก้าสิบนะครับ นี่เก้าสิบนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่นะครับ พวงมาลัย power นะครับ นี่ครับ เพจยังเหลือนะครับ แบตใหม่นะครับ ดูผ้ากันความร้อนครับ ดูไม่ยากครับ ผ้ากันความร้อนเดิมๆครับสติกเกอร์ครับ ส่วนรอยตะเข็บนี้ ผมเองไม่ใช่พ่อค้านะดูไม่รู้นะครับ ทุกท่าน นะครับ ไฟหน้าครับก็มีรอยนิดๆหน่อยๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับทุกท่าน กุญแจมีสองดอกนะครับของแท้นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับแอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับแอร์หนาวครับ แอร์หนาวครับ นะ แอร์นี่สั่งได้ครับแอร์หนาว นะครับ ล้อนี่เป็นล้อกระทะนะครับชอบเดิมๆนะครับทุกท่านล้อกระทะเดิมๆนะ นะครับ ดูล้อนะครับ นี่ครับล้อกระทะผมชอบแบบคลาสสิกคลาสสิกนะทุกท่านนะ นี่ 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 ล้อเดิมครับล้อเดิม สีสวยครับผมบอกเลยสีสวยครับ นะ อันนี้สมบัติผัดกันชมครับทุกท่าน เนาะ ฟังเสียงปิดประตูนะครับฟังเสียงนะครับ เอาใหม่นะครับ นี่นิ่มไหมครับ cameo ครับนี่ ดูเครื่องครับดูเครื่อง นี่ นิ่งๆครับนิ่งๆ นะครับ นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับทุกท่าน ขอบคุณครับ สนใจก็ โทรมาครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์นะครับ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่น เก้าพันบาทครับ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่น เก้าพันบาทครับ พร้อมโอนนะครับพร้อมโอน เล่มพร้อมโอน นะครับ ใช้รถใช้ถนนด้วยความ ปลอดภัยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ